ผู้หญิงที่ขาดความรักจากพ่อจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดมีใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตอนเด็กเนี่ยขาดความรักจากพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเสียตั้งแต่ยังเด็ก หรือไม่ก็พ่อกับแม่เลิกกันนะครับ หรือพ่อไปมีผู้หญิงอื่นทำให้เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้เติมเต็มความรักจากพ่อ วันนี้มาดูนะครับว่าเวลาเราเป็นแบบนี้จะเจออะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาไปมีความรักก็จะเจอความรักที่ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ จะเจอผู้ชายที่นิสัยไม่ดี เจอผู้ชายที่เจ้าชู้นะครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าหารักแท้ไม่เจอนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าในความทรงจำของเด็กหญิงที่ตอนเด็กเนี่ยมันเห็นภาพที่แบบว่าถูกพ่อทอดทิ้ง หรือไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของความรักจากเพศชายครับ บางครั้งเนี่ยเราพยายามไขว่คว้าความรักนั้นนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีก็ใช้การแลกเปลี่ยนบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ เช่น บางคนก็เอาร่างกายไปแลกเพื่อให้ได้ความรักจากผู้ชายบางคน บางคนก็พยายามทำทุกอย่างเลยเหมือนยอมทุกอย่าง บางทีผู้ชายทำไม่ดี ผู้ชายพูดจาไม่ดี หรือผู้ชายเจ้าชู้ก็ยอมที่จะได้เขาเข้ามาในชีวิตแม้จะเล็กน้อยก็ตามครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็จะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่าพยายามจะเข้าไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชาย แล้วก็ต้องการความรักจากเขาเหมือนไปเรียกร้องจากเขา เพราะว่าเราขาดมากมันเหมือนกับคนที่กระหายน้ำแล้วพยายามที่แบบว่ายอมจ่ายแพงๆเพื่อให้ได้น้ำไม่กี่แก้วนะครับ ข้อที่สองครับก็คือว่าเวลาแต่งงานมีสามีนะครับก็จะมีปัญหากับสามีได้ง่ายนะครับ บางทีก็คือว่าอาจจะเป็นคนขี้หึงนะครับ หรือเป็นคนที่แบบน้อยใจสามีนะครับ สามีทำอะไรนิดหน่อยก็จะรู้สึกน้อยใจ แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันนะครับ พอนานๆเข้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีสามีก็จะเบื่อที่เราน้อยใจหรืองอนบ่อยเกินไป หรือระแวงเกินไปพยายามควบคุม ไม่ให้สามีทำตามสิ่งที่เขาอยากทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราเรียกร้องอะไรกับใครมากเกินไปมันเหมือนกับเรากำลังกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาแล้วก็เขาก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรามากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบนี้ก็มักจะเจอปัญหามือที่สามเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเป็นประเภทที่แบบว่าห้ามไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเขาห้ามไปบังคับเขายิ่งทำเท่าไหร่เขาจะยิ่งหนีเขาก็จะเบื่อกับเราพอเบื่อมากๆเขาก็จะพยายามไปคุยกับผู้หญิงอื่นนะครับเพื่อทดแทนสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายมันไม่น่าตื่นเต้นนะครับสุดท้ายก็จะมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็เลิกลาต่อกันเลยนะครับข้อที่สามนะครับก็คือว่าพอเราไปมีลูกโดยเฉพาะที่เป็นลูกชายเนี่ยก็จะมีปัญหากับลูกเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึกว่าลูกไม่รักเรา เรารู้สึกว่าลูกทำไม่ดีกับเรา เรารู้สึกว่าลูกไม่โอเคกับเรา และหลาย ๆ ครั้งนะครับคนที่มีปัญหาความพันไม่ดีกับพ่อเนี่ยบางครั้งก็อาจจะพอไปเลิกลาแล้วก็ไปเลี้ยงลูกชายเป็น single mom บางครั้งเนี่ยเราพยายามเรียกร้องความรักจากลูกของเรา พยายามให้ลูกทำโน่นทำนี่พยายามคาดหวังจากลูกพยายามโฟกัสไปที่ลูกโดยที่ลูกก็ไม่มีอิสระ บางครั้งลูกหลายคนก็จะกลายเป็นซึมเศร้า บางครั้งลูกก็จะไม่ได้รู้สึกถึงความรักที่เรามี เพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยรู้สึกว่าพ่อไม่รักเรา เราก็จะรู้สึกว่าผู้ชายบนโลกใบนี้ไม่รักเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เด็กคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าพ่อไม่รักสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะปฏิบัติบางอย่างผ่านน้ำเสียงผ่านท่าทาง แปลว่า เรารู้สึกว่าเราจะปกป้องว่าเดี๋ยวเขาจะทิ้งเราไม่รักเราพยายามฉุดรั้งเขาเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้รับความรักบางครั้งเขาก็จะไปพึ่งยาเสพติดนะครับเราจึงได้ยินบ่อยๆเลยว่าเวลาเด็กผู้ชายที่ติดยาติดเกมติดพนันหรือติดเซ็กมาจากความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความรักจากแม่ซึ่งจริงๆแล้วก็มาจากการที่แม่เนี่ยก็ไม่ได้รับความรักจากพ่อในวัยเด็กเพราะฉะนั้นเวลาเราที่มีปมไม่ได้รับความรักจากพ่อของเราคือถ้าเรามีลูกชายเราจะส่งปมนั้นไปยังลูกชายและลูกชายก็จะส่งปมนั้นไปยังลูกของเขาไปทอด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 ไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวนะครับว่ากำลังมีปัญหาความพันกับพ่อครับสิ่งที่แก้ได้คือเราต้องกลับไปรักและก็ให้อภัยสิ่งที่พ่อเป็นนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับก็ไม่สามารถทำได้ตรงๆครับอาจจะใช้กระบวนการโคชชิ่งปลดล็อกในระดับจิตใต้สำนึกคือการกลับเข้าไปทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วพ่อก็รักเรากลับไปทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วพ่อเนี่ยคือเขามีความจำเป็นมันเป็นสัญชาตญาณของพ่อพอหลังจากที่เราได้ทำตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรับรู้ถึงความรักเรารู้สึกว่าพ่อรักเราครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขามาโค้ชนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะน้อยใจสามีตลอดเวลาเลยเวลาที่สามีทำไม่ดีกับเขาคือสามีก็ทำปกติแหละเป็นสัญชาตญาณผู้ชายบางทีก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนบางทีก็ออกไปทำอะไรตามใจพอเขามีปัญหาความพันกับพ่อไม่ดีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าสามีไม่รักเขาพอไม่รักเขาก็เรียกร้องเขาก็น้อยใจแล้วก็ทะเลาะกันจนสุดท้ายสามีก็แบบไม่อยากกลับบ้านออกไปหายไปเลยแล้วสุดท้ายก็ไปทะเลาะกับลูกครับพอเขามาโคชชิ่งปลดล็อกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาได้ทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วพ่อก็รักเขาจริงๆแล้วเขาเป็นที่รักของทุกคนพอเขารู้สึกว่าพ่อรักเขาเขาก็จะรู้สึกว่าลูกของเขารักเขาเขารู้สึกว่าสามีรักเขาแล้วหลังจากนั้นความพันระหว่างเขาสามีแล้วก็ลูกที่เป็นลูกชายก็จะดีขึ้นแล้วก็กลับมาคุยกันปกติแล้วก็อยู่กันอย่างอบอุ่นนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อโคชชิ่งนะครับมาที่ ไลน์ โอ เอ แอท โค้ชอาดินันท์ นะครับพิมพ์คำว่า พี ซี นะครับขอให้ผู้หญิงทุกคนนะครับรับรู้ถึงความรักจากพ่อครับเพราะจริงๆแล้วไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่รักเรานะครับเพียงแต่เราจะเห็นหรือเปล่าว่าความรักที่พ่อส่งมามันคืออะไรนะครับใครที่รับรู้ความรักตรงนี้ได้ก็จะรู้สึกว่าฉันโชคดีแล้วเราไม่ต้องทำอะไรมากมายเราไม่ต้องพยายามซื้อของพยายามแต่งตัวเราไม่ต้องพยายามทำศัลยกรรมเพื่อให้ทุกคนยอมรับเรานะครับขอให้ผู้หญิงทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็รักตัวเองครับรักและห่วงใย Coach Adinan